สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาค่ะการ Reaction เบื้องหลังซีรีส์เรื่อง แปลรักฉันด้วยใจเธอ EP 2 ใช่
ขอโทษค่ะสติหลุดไปนิดนึง
เป็น DOCUMENTARY นะคะ ซึ่งก็เป็นการแบบว่าให้เราดูทำความเข้าใจก่อนที่เราจะมาชมซีรีส์กันเนาะ
ใช่นะฮะ
เบื้องหลังน่าจะค่อนข้างที่จะยาวของ EP แรกเนาะที่เพิ่ง on air ไปในอาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ใช่
เราก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงเพราะเราก็ไม่ได้ดูแบบทวิตเตอร์อะไรเงี้ยหลบๆ
ยังไม่ได้ตามมา
ใช่
เพราะทวิตเตอร์เราก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ช่วงนี้
ใช่
นะฮะ
โอเคฮะ
แล้วจริงๆแล้วเราควรไปดูกันเลยดีกว่าเพราะว่าไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ใช่ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
แปลรักฉันด้วยใจเธอค่ะ
โอ้ยเปิดกล้องถ่ายแปลรักฉันด้วยใจเธอ ถ้าเราเป็นเด็กถึงรถแบบนี้คือเอามาทำอะไรไม้คทา
ใช่
ไม่ใช่ดาบนะ
จริง แม่มดนอโดเรมี
เป็นอันนี้ด้วยอะไรนะ
ดรัมเมเยอร์
และผ้าสีแดงนั้นจะไม่ใช่ผ้าคลุมไหล่
เป็นเดรส
เป็นเดรส ผ้าขนหนูของเราคือผม
โทษของคนทรยศคือต้องตายเท่านั้น จงรับผลกรรมของเจ้าซะ
มันยังเท่ไม่พอ คือมันคือเหมือนพลังมันน้อยไปมันต้องเป็น feel แบบที่พื้นที่นี้มีแค่เราสองคนแล้วเสียงแม่งต้องก้องกังวานมาก โทษของคนทรยศ คือโอ้โหมันต้องแบบพลังเมื่อกี้แบบโทษของคนทรยศ มันจะต้องตายเท่านั้นเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเมื่อกี้
โทษของคนทรยศ ตายสถานเดียวเท่านั้น จงรับผลกรรมของเจ้าซะ
เราต้องมีนะไมบูมเข้าสตู
ถือมาด้วย react ไปด้วยอย่างเงี้ย
ตั้งไว้อะไรหล่นใส่หัว
เป็นไงบ้างครับ
สนุกครับ
น่ารัก
ซีที่ต้องเข้าแบบต้องเข้า
ต้องมาหล่อแน่นอน
เจียน แล้วก็ต้องแบบเราก็ต้องเท่ๆแล้วก็ไปชวนไอ้โอเอ๋วเล่น
แล้วเมื่อกี้พี่บอส
โอ้น้องโนเบลชื่อน้องโนเบล
พี่บอสก็บีบ
โอ้ยแกล้งน้อง
บีบแบบว่าให้แบบ มั่นใจกว่านี้ต้องเท่กว่านี้แบบว่าต้องเชิดหน้าอะไร
จะทำได้ไหม
อ๋อกับภูผา
แล้วโอ้เอ๋วเป็นไง
โอเอ๋วไปกินโอเอ๋ว
สนุกอร่อย
อันนี้คือน้องมีอยู่แล้วจริง
ไม่มีน่าจะเป็นจุด ทำสายปลอมไง
บ้านไม่เก่า
อะไรเนอะ
ดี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 
ในซีรีส์เรื่องนี้ มันจะเป็นละครซ้อนละคร
เห็นภาพไอตอนมันโตกันเลย
เป็น feel เหมือนแบบกำลังภายในเป็นแบบ จอมยุทธอะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหนังจีนชื่อกระบี่เย้ยจันทรา
ไอตัวละครตัวนี้มันเป็นเหมือนเป็น inspiration ให้กับตัวละครทั้งสองคนก็คือเต๋กับโอเอ๋วเนี่ย แล้วมันก็คือ เป็นจุดเริ่มต้นด้วยของ conflict ของเรื่องนี้ทำให้ มันยิงยาวจนถึงตอนจบเนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นด้วยมันเลยเหมือนว่า ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่เหมือนว่ามันจะมี เครือข่ายของมันนะมันจะมีความเกี่ยวพันกันไปหมดเลย
เราไปพร้อมแล้วได้เลยนะ action
มึง โตขึ้นอ่ะกูจะเป็นพระเอกแบบหยงเจี้ยนเว้ย
มันแค่เสียงดังแต่มันยังไม่มั่นมากมันยังดูไม่เกี้ยวอ่ะไม่กวนตีน
ไม่เกี่ยว
เออเนาะการมองการคือถ้าถึงขั้นบอกให้ดูนี่คือมันต้องมั่นใจมากแต่ว่า
เกี่ยวขึ้นอะไรวะ
เป็นซีนที่แบบว่าผมแบบ อยากเป็นหยงเจี้ยนแล้วก็เพื่อนก็ขำแล้วก็แบบมันก็รู้สึก คือก็รู้สึกเก่งๆด้วย
น้องสอง
ที่แรกยังเล่นไม่ค่อยเต็มที่มากต้องให้พี่บอสบีบเยอะกว่านี้แต่พอไปเรื่อยๆก็แบบ ได้มันเป็นตัวอย่างว่า
พวกมึง โตขึ้นเป็นพระเอกแบบหยงเจี้ยนเลย
เหมือนกับพี่บอสบอกว่าไงนะ
แล้วมันต้องแบบมีความมั่นหน้าแบบนี้
โอ้ยน้องยิ้มเวลาเด็กน่ารักมาก
ได้เห็นตัวอย่างของไอ้ภูผาที่มันเล่น
ให้ภูผาเล่น
เพราะมันมีความมั่นหน้า
ชิปคู่นี้ได้ไหม
น้องยังเด็กอยู่
ก็เป็นรักใสๆไง
คืออย่างตอนเด็กอะความสัมพันธ์ของคู่นี้มันต้องสนิทกันมากอะคือความสนิทอะมันเกิดจากการที่เพราะว่าเรามีการแลกความฝันหรือแลกทัศนคติ attitude หรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ทำให้เราได้อยู่ร่วมกัน
ซีนนี้เลยอะ
ซึ่งจริงๆแล้วไอ โอเอ๋วอะเหตุการณ์มันทำให้เราสนิทกันใช่ไหมแต่หลังจากนั้นนะกลายเป็นว่าเราได้เข้าไปอยู่ในชีวิตเขาอะพอเขาทำอะไรเราก็อยากทำเหมือนเขาหรือพอเวลาเราทำอะไรเขาก็ทำตามเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆจูนกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันจูนจนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่ ถ้าตามบทอะมันก็คือบอกว่าโอเอ๋วได้บทไปเล่นโดยที่คุณครูเลือกใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ศาลเจ้าครับ
กำลังจะทำอะไรกัน
เราก็กำลังจะ แสดงซีนสำคัญเลย
ซีนอะไร
แล้วเป็นซีนที่แบบพระเอกก็คือหยงเจี้ยนกำลังจะไปปราบพ่อของโยสินะซึ่ง
Energy
เยอะมาก
ปีเขิน
มากเลยอ่ะ เล่นแทนไปเลยปะทั้งเรื่องอ่ะ
<laughs>
เพลงเพราะเนอะ
ฟังหลายรอบมาก
ซีนนี้จริงๆค่อนข้างบอก character เลยแต่อะพี่ว่า character มันค่อนข้างแบบแข็งแรงมากคือลึกๆแล้วมันเป็นคนแข็งขันมากคือพี่ว่ามันเซ็ตไว้ชัดมากว่าโอเอ๋วอะคือเพื่อนที่เหมือนอยู่ข้างๆมึงนึกออกปะ เหมือนเพื่อนที่คอย support เราอะไม่ว่าเราจะมีปัญหาหรือเรื่องเดือดร้อนแค่ไหนมันจะเป็นคนคนนี้ที่เราหันไปแล้วเราจะเจอมัน แต่กับกลายเป็นว่าการที่มันไม่บอกเพียงแค่เรื่องเล็กๆแต่มันดันเป็นเรื่องใหญ่ของเราเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นศัตรูเราเลย
ถ้าสมมติคุณเลือกมึง แล้วกูอยากลองเล่นอ่ะ
คือจริงๆประโยคนี้มันควรจะต้องจี๊ดที่สุดมันควรจะขมที่สุดคือเพราะว่าแม่งมันคือเขาแบบมันเป็นตั้งนานแล้วอะ
เป็นสิ่งที่กูคิดที่กูบอกเลยอะ
ใช่ที่ไว้พูด
ที่แบบคิดว่าแบบ
ช่างแม่งเถอะ
อีกคนนึงแบบคิดว่าแบบเป็นคู่แข่ง
กูคนนี้เดี๋ยวก็เลิกชอบ
ก็เลยแบบฝังใจ
มันเลยเจ็บไปแบบจริงๆเขา
ตรึงตึงเลย
เรื่องวันนี้เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหม
เนี่ย แค่ซีนเดียว
แบบใช้แบบเอเนจีไปหมด
เนาะ น้องโคตรเก่งอ่ะ
ต้องใช้ inner เยอะมาก
ชอบวันนี้เลยร้องไห้ตามเราจำได้เลยอะเพราะแบบ
ใช่
แม่งรู้สึกจริงอะฉัน
เก่งมากวันนี้น้องเก่งมาก นั่งดูอยู่
ใส่เสื้อเป็นอาตีมากเลย
สวยมาก
เหมือนกันมากเลย
ซีนนี้เป็นซีนที่ตั้งแต่ตอนเขียนบทเป็นซีนที่สำคัญมากเพราะว่าตอนนั้นยังหาแก่นไม่เจอว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรดีอะไรเงี้ยจนกระทั่งไปคิดถึงไอเดียที่ว่าเฮ้ยถ้าเด็กคนนึงแบบมีความฝันที่อยากจะเป็นพระเอกหนังจีนอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นไอเดียที่ดีมากอะไรเงี้ยจนกระทั่งเกิดซีนนี้ขึ้นพอซีนนี้ขึ้นก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้ เพราะเกิดจากฉากนี้คิดว่าเป็นฉากแรกเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นฉากสำคัญมากที่เต๋เขาแบบมีความฝันที่อยากจะมาเป็นแบบเรียนนิเทศอยากจะมาเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกบทดาราพระเอกในเรื่องคือหยงเจี้ยนมาแต่งแล้วก็มาโชว์ในการลองนิ้ว กว่าที่บิวกิ้นจะแสดงงิ้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนี้
ต้องไปฝึกลองงิ้ว
มาอย่างมากมายโดยที่ บิวกิ้นต้องไปฝึกฝนงิ้วกับอาจารย์เม้งแล้วก็ศึกษาภาษาจีนเพิ่มเติมกับครูดิวด้วยครับ
你如是是月光，你如是是月光。
ขนลุกเนาะ
มันเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งเลยนะ
ยากนะ
คุณชื่ออะไรนะ
บิวกิน
นี่บิวกิน ครับที่ไหนเราจะเป็นบังคับเจ้าเนี่ย บิวกินเยื่อชิง
月星
เยื่อชิง เยื่อ
เยื่อ
ชิง
ชิง
我和陈想强
นี่เคยเรียนเองแล้วแบบงง
ยากตั้งแต่
จีนอะ
ยันพูด
绽放绽放绽放
若能给我破碎的心，或许你不信这命，
我也甘愿。
ยอมเลยอ่ะ
ดีมากดีกว่าที่พี่คิดไว้อีกนะว่าแบบคือจริงๆบิวกิ้นเป็นคนที่ร้องเพลงดีมากแต่ก็ไม่คิดว่ามันก็จะแบบเหมือนพอเราอยากได้เยอะขึ้นแล้วมันก็ทำให้เราได้ แบบว่ามัน unlimited ไปเรื่อยๆมันไปได้อีกมันไปได้อีกไปได้อีกก็ยิ่งทำให้ซีนมีพลังมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าแบบ บทเหมือนพอนั่งดูแล้วมันก็จะมี moment ที่พี่คิดว่าบทมันก็แบบเหมาะกับมันจริงๆเนาะ
จริง
เข้าใจถึงตัวละครทั้งหลายๆประเด็นที่อยู่ในเรื่องรวมถึงก็แบบร้องเพลงได้อะไรเงี้ยมันบทเกิดมาเพื่อมันจริงๆ
กังงานเดช
เดชิ
โอ้ย ดีมาก
โอ้ย
ซีนนี้ก็คือไม่ไหว
มึงจะเอาอะไรจากกูอีก มึงเป็นเก่งจะตายอ่ะ ทำไมไม่ไปรอสอบรอแอดมิชชั่นวะ
ดูแล้วไม่เข้าใจเลยว่าเล่นอะไรกัน
ทั้งคู่เลยซีนนี้ถือเป็นซีนสำคัญของ EP 1เลยคือเป็น ซีนที่โอเอ๋วเขาสอบไม่ติดแล้วเต๋ที่เคยด่าเขาไว้รุนแรงมากว่าแบบคนอย่างมึงสอบไม่ติดหรอกคะแนนแค่นี้เนี่ยก็มาง้อเขาซึ่งทั้งสองคนต้องแบบพกอารมณ์ที่แบบใหญ่มากๆในใจเองแล้วก็เป็นซีนที่กึ่งปะทะ
อันนี้ไม่มีในหนัง
โดยที่บิวกิ้นกับพีพีก็เขาก็ได้เล่นเต็มที่แล้วจนกระทั่งแบบ
เพราะจริงๆเขาเอาไปคืนที่ทะเล
กันมาก็ลองมาตัดต่อกันดูแล้วก็ผลปรากฏว่า จริงๆแล้วอารมณ์ยังไม่ถึงกับบทที่มันควรจะต้องเป็น
น่าจะ
พี่ก็เลย
ที่ไม่ได้ใช้
แล้วก็พี่ๆทีมงานเลยตัดสินใจกลับไป reshoot ถ่ายซีนนี้ใหม่อีกครั้งนึงเพื่อให้ซีนนี้ออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็ตรงกับอารมณ์ของเต๋กับโอเอ๋มากที่สุดอะไรเงี้ยฉะนั้นทั้งตัวบิวกิ้นแล้วก็พีพีเองจะต้องกลับมาทำการบ้านซีนนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าครั้งที่แล้วที่เราถ่ายไป เราเจอจุดที่ผิดพลาดยังไงบ้างแล้วก็เจอจุดไหนที่เรายังไปแตะอารมณ์นั้นยังไม่ถึงตัวละครของเต๋กับโอเอ๋เนี่ย อย่างโอเอ๋วพาตัวเองไปถึงจุดที่เสียใจที่สุดไหมส่วนเต๋พาถึงจุดที่ตัวเองรู้สึกผิดที่สุดแล้วหรือยังเนี้ยจะต้องกลับมาทำการบ้าน
ทำไมกูจะร้องไห้แล้วอะ
ให้ครูลงมาช่วยซ้อมบทนี้อีกครั้งหนึ่ง
เบื่อที่ต้องหลุดเนี่ย เบื่อที่ต้องสอบใหม่ เบื่อที่ต้องแพ้
ค่อยๆกลับขึ้นมา strong ขึ้นมา
มันสะใจมึงแล้วใช่ไหมอะที่มึงสอบไม่ติดอะ
แรงกว่านี้
มันสะใจมึงแล้วใช่ไหมอะ ที่มึงสอบไม่ติดอะ
Action
มึงทำอะไรกูอีก สะใจมึงแล้วใช่ไหมอะ ที่มึงสอบไม่ติดอะ มึงเล่นเก่งจะตายอะ ทำไมไม่ลองสอบแล้วไม่ใช่วะ
ไปตอนที่แบบเนี่ย
หน้าบิวกิ้นตุ๋ยไปแล้วอะ
ตาบวมนะ
จะไปไหนอะ
อย่ามายุ่งกับกู
จะลองตามอีกรอบแล้วเนี่ย
เป็นแบบการร้องไห้แบบเจ็บปวด
เล่นเก่งน้อยเล่นคอนทาสเล่นคอนทาส ครับ
โอ้ย ยังไม่หยุดร้องเลยเบลกิน
สำหรับพีนะความยากคือ ไม่ใช่ตอนที่มาเคลียร์กันแต่ความยากคือ ตอนที่เป็นทางที่เดินมาจากโรงเรียนกวดวิชาครับแล้วทะลุมาเป็นศาลเจ้าแล้วตรงนั้นอ่ะคือมันแคบมากแล้วมันคือพีหายใจไม่ออกคือพีไม่ชอบที่แคบด้วยอีกอย่างหนึ่ง
จริงๆเสี สิ่งที่ยากสำหรับผมมันคือ dynamic ครับหมายความว่ามันจะต้อง ด้วยความที่แต่ละซีนเนี่ยมันถ่ายคนละวัน ถ่ายคนละวันแล้วก็ถ่ายคนละ บางที่เนี่ยคือ โลเดียวกันคนละวันบางที่เนี่ยคนละโลคนละวันมันเลยเหมือนกับว่าการที่เราจะต้องมาเล่นซีนที่มันเป็นซีนสำคัญแล้วมันต่อกันแล้วมันเป็น emotion ที่ต่อกันหมดเลย มันเลยรู้สึกว่า สิ่งที่ยากคือ detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้มั้ง ที่มันทำให้แต่ละซีนที่ถ่ายแยกกันมาต่อกันแล้วมันทำให้มันดู smooth นะครับ
อันนี้เห็นหน้าแคบทั้งคู่เลยนะก็คือถ้าเล่นก็เล่นไป ลองเล่นดูก่อนลองเล่นดู
หวาน
อยากขอโทษ
ใช่เพราะมันจะไม่สวยจริง
สำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมาเลย มันดูเหมือนแบบ
ทีมพอปโคตรเหนื่อยทำหนัง
ข้างในเนี่ยต้องแข็งแรงแต่วิธีการต้องไม่แข็ง ต้องใจเย็นต้องนิ่งมันเป็นแค่วิธีการเฉยๆแต่ว่ากลายเป็นว่าข้างในมึงยอมไปด้วยพี่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ข้างในต้องรู้สึกอีกเลยยังไม่พอไม่พอกับเรื่องราวที่ผ่านมานานมาก แต่ว่ามันมีอะไรที่รู้สึก
ก็ชอบบอยบีฟจังมันรู้เรื่องอ่ะดูเข้าใจอ่ะ
แบบไม่ต้องเยอะแบบไม่ได้ detail มาก
ไม่ได้บอกว่าให้เศร้าหรืออะไรแต่แค่บอก detail ว่ามันเป็นยังไงให้เขาไปเล่นไปเอง
นี่เป็นซีนที่ พี่ reshoot คือครั้งที่แล้วมันแบบภาพรวมของ EP หนึ่งมันยังแบบ ยังไม่ peak เลยก็เลยตัดสินใจมาถ่ายซีนนี้ใหม่โดยการแบบปรับบทอะไรให้มัน เข้าใจง่ายขึ้นด้วย
อ๋อที่เป็น delete scene อะไรเมื่อกี้นะ
ดีใจที่ผ่านไปได้ รู้สึกว่าความทุ่มเทของเราที่แบบอยากจะทำมันให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้ว ก็เห็นว่าแบบทำการบ้านมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็ออกมาดีจริงๆนะมันก็ออกมาดีขึ้นมากๆเลยก็รู้สึกว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ดูลึกซึ้งมากขึ้น
มันก็เป็นฉากเริ่มต้นของเขาด้วยนะน่าจะเด็กยันโตที่แบบว่าเป็นที่พักใจของเขาทั้งคู่
ถึงอยู่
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 แปลรักฉันด้วยใจเธอ
The documentary.
อ๋อ
โอ้ ครูแบงค์ครูดิว
ใช่
ไม่น่ามีอะไรนะ
เย้จบไปแล้วนะคะสำหรับ Documentary EP 2 เป็นไงบ้างทุกคน
ใช่ เมื่อกี้น้ำตาจะไหลอีกรอบอะเพราะว่าพอเราคือเหมือนกับเราอะดู EP 1มาแล้วใช่ไหมแล้วพอเป็นเบื้องหลัง Documentary EP 2อะมันทำให้เราเข้าใจ ตัวละครมากขึ้นไหมใช่ไหม
ใช่ เรา ตอบว่าไงดีเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นการย้ำในเรื่องของ detail ที่เราเคยพูดเรื่อยๆว่าแบบเขา detail ดี แล้วเรามันก็กลายเป็นแบบตอบย้ำในเรื่องของที่เราเดาไว้ด้วย EP 1ด้วยว่าเรื่องของความสัมพันธ์ของโอเอ๋วแล้วก็เต๋
เต๋
ว่าทำไมถึงแบบดูเจ็บปวด
ว่าแบบ ใช่มันถึงเจ็บปวดถึงความรู้สึกจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าใน
ตอนที่บอสพูดใช่ไหม
ใช่ก็ถือว่าถูกนะเพราะที่เราเดาทางอาจจะถูกก็ได้เรื่องที่บอกว่าความเจ็บปวดเพราะว่าโอเอ๋วเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบไม่ได้มีใครมากมายที่อยู่ในรอบตัวเขาอะแต่มีเต๋คนเดียวที่หันไปก็คือเจอ
เข้าใจเนอะ
คนคนนี้ และสุดท้ายคนที่เจอกลายเป็นศัตรูอะมันก็คงเจ็บมากๆอะ
เพราะว่า
เพราะเขาเคยไว้ใจมากๆ ใช่เพราะว่า
เหมือนโอเอ๋วไม่ได้มองว่าเต๋เป็นศัตรูหรือคู่แข่งแต่ว่าเหมือนเต๋ทำไปโดยที่เหมือนไม่รู้ตัว
ใช่ไม่รู้ตัวแต่กลายเป็นทำให้เขารู้สึกกลายเป็นศัตรูไปเพราะว่า
พอ ลึกๆตัวเองก็คิดว่า ลึกๆตัวเองชอบแข่งขันไง
ใช่ แต่ก็ไม่คิดว่าต้องแข่งขันกับเพื่อนเพราะใครก็ได้ชนะใครก็ได้แต่ว่าคนนี้คือเหมือนเขาอยู่กันแค่สองคนแล้วก็ใครก็ได้อะไรก็ได้แต่สุดท้ายมันแบบมันแตกกันเองแล้วมันกลายเป็นแบบ
ใช่
มันเลยแบบ
ปมเป็นเรื่องใหญ่
มันเลย
แล้วแบบ detail แบบเราชอบที่บิวกินพูดเรื่อง dynamic ด้วย
มันต้อง
ความต่อเนื่อง
สำหรับเบื้องหลังจริงๆอ่ะ dynamic มันค่อนข้างสำคัญอ่ะสำหรับนักแสดงอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงเลยสำหรับทุกคนนะสำหรับใครที่ไม่ได้ทำวงการเบื้องหลังจริงๆแล้วอ่ะเราว่าอาจจะไม่ได้แบบรู้ว่าจริงๆฉากฉากหนึ่งอ่ะเขาอาจจะถ่ายไปแล้วแล้วอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะเขามาถ่ายอีกทีอ่ะความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเว้ยซึ่งมันยากสำหรับการเป็นนักแสดง
มันจะต้องโหอารมณ์ให้มันต่อเนื่องกันเนาะ
ว่าผ่านอะไรมา
ใช่
หนึ่งอาทิตย์จาก
สมมติว่าเอาง่ายๆมีทั้งหมด 7 วันอะฉากเนี้ยอาจจะถ่ายวันที่ 1กับวันที่ 7 แต่วันอื่นอ่ะเราถ่ายฉากอื่นฉากสนุกฉากปาร์ตี้ฉากอะไรไปแล้วอ่ะแต่กลับมาต้องมาเศร้าฉากเดิม แล้วต้องให้ได้ความรู้สึกเดิมอ่ะมันยากเลยเว้ยสำหรับการเป็นนักแสดงจริง
ขนาดดูยังรู้เลยว่าแบบมันยาก
ๆ มันยากอ่ะ แล้ว reshoot อีกแล้วแบบเล่นไปแล้วแล้วไม่ได้อะไร
แต่ว่าพอดูตอนที่แบบยังไม่ได้ reshoot กับพอ reshoot ใหม่คืออารมณ์มันต่างกันมากเลยนะ
จริงต่างกันมาก
น้องแบบ ใส่เต็มแบบ
ใช่
ใช่ใช่
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบไปทำความเข้าใจกับมันมา
แล้วจากที่เตยบอกอะพอไอตอนที่เขาเอาภาพที่มาซ้อมการแสดงใหม่อะเรียนการแสดงใหม่และที่น้องเขียนข้อความลงในกระดาษที่แทนความรู้สึกอะเรารู้สึกว่าน้องน้องเข้าใจตัวละครมาก
ได้ดีมากๆ
ได้ดีจากที่อ่านแบบ skip แบบข้ามๆแบบไล่อ่านดูว่าเฮ้ยแบบน้องแบบเข้าใจน้องมีความเป็นตัวละครสูงมาก
เป็นคนคนนั้นเลย
ทำการบ้านได้ดี
จริง
เอาดีกว่า คือ เรารู้สึกว่าก็ยัง ยังแรงไม่ตกสำหรับเราในเรื่องของ detail รายละเอียดต่างๆ
และเห็นถึงความทุ่มเทด้วยอะการที่แบบ
แบบ
ไปเรียนงิ้ว
ไปฝึกซ้อมร้องงิ้วอะทุกคนร้องเพลงก็ว่ายากแล้วแต่ว่าร้องงิ้วเป็นภาษาจีนอีกซึ่ง่
ใช
มันคือศาสตร์หนึ่งอะ
ใช่มันเป็น
จริง
ใช่
ศาสตร์หนึ่งเลยมันคล้ายๆศาสตร์ลิเกอ่ะ
มันเหมือน ใช่ลิเกหรือแบบอะไรนะละครใน
ใช
เอ่อ
ที่เป็นละครที่แบบ
ก็คือพวกแบบ
เป็น detail
โขนเขินอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ความรู้สึก
่
อืม
อารมณ์มันต้องถูกส่งผ่านด้วยตัวอักษรและตัวละครและบทเพลงและมันต้องทำไปพร้อมๆกันน่ะ
ใช่
คือด้วยความนี่มากกว่าไหมความสมัยก่อนอะคือเขาเก่งเพราะว่าเขาเก่งเขาไม่มีใช่เขาไม่มี tools แล้วเขาทำเองทุกๆอย่างในแบบสมมติการเล่นละครหรือแบบการ
ซึ่งมันเราว่ามันยากอ่ะ เพราะเขาไม่มี tools ไงเขาไม่มีอะไรเลย อืม
ร้องด้วย
แสดงงิ้วหนึ่งอันอ่ะ
ใช้
มันใช้ทั้งหมด
เออแบบจิตวิญญาณ
ในร่างทั้งหมดอ่ะแล้วด้วยความว่าเขามีเวลาเยอะด้วย
มีแค่ฉากอ่ะเออ
เราว่าด้วยความเขามีเวลาที่ในกิจ่
อ่าใช
ในการทำอย่างหนึ่งอะเขามีโฟกัสได้แบบสมมติคนจะเล่นงิ้วคือเขาซ้อมงิ้วได้ทั้งชีวิตเขาอ่ะ
ทั้งชีวิต
เออ
เพราะ
ใช่
เออ
ฉะนั้นนะคือ detail เขาละเอียดมากแต่การที่บิลกินมาเล่นงิ้วแค่หนึ่งซีนอ่ะ
จริง
คือเขาต้องเอาทั้งชีวิตที่เคยผ่านมาหรือ history ทั้งหมดอ่ะใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปในตัว
ในตัวละครหนึ่งฉากอ่ะแล้วว่า5ทีเขาสามารถ ตอบโจทย์ได้แล้วเขาไป
ใช่สำหรับ
คือเก่งมากเก่งมาก
งิ้วอ่ะใช่แล้วเรารู้สึกไม่ติดเลยถึงเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ดูงิ้วนะแต่เรารู้สึกว่าดูวันนี้มาแล้วรู้สึกว่า
จริง อืมอืมอืม
ไม่ติด
ไม่ติดเลยแล้ว
แล้วมีความขนลุกเวลาน้องร้อง
เออขนลุก
ใช
อยู่นะ
มากใช่
่
เออ
แม่งเขา detail นั่งคีย์เสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ใช่คืองิ้วว่าร้องก็ยากแล้วอะการออกเสียงภาษาจีนอะมันยากมาก
ใช่
แล้วไหนจะอารมณ์ที่ต้องสื่อผ่าน
อะ เออ
ใช่ไหม
คำพูดและบททุกอย่างที่ต้องพูดอีกอะ
ใช่ใช่คือแบบโอ้สุดยอดจริงๆไงแบบนับถือแบบ
คือต้องให้เลย
จริง
แสดง
อ่ะให้แบบ
ใช่
มากๆอะ
ให้สำหรับบิวกินเราเลยเข้าใจความหมายของบิวกินเลยที่บอกว่า
ความทุ่มเทอ่ะ
dynamic มันคืออะไรอ่ะ
แล้วก็นอกเหนือสิ่งอื่นใดเนาะนอกจากความสามารถของสองคนนี้แล้วก็
อืม
บอสเก่งมากๆในการที่จะ
อืม
จริง
control ทุกอย่างให้มันไหลไปตามไทม์ไลน์ที่ตัวเองวางไว้แล้วทั้งที่ต้องกลับมา
อืมอืม
reshoot อีกแล้วก็ต้องแบบ brief ทุกคน
จริง
ต้องรู้ทุกอย่างรู้ทุกตัวอารมณ์ทุกตัวละครอารมณ์
อืม
และสิ่ง
ของทุกตัวละครอ่ะ
และสิ่งหนึ่งที่เราชอบบอสมากก็คือว่าเราว่าบอสเก่งและบอสฉลาดมากที่เปิดเรื่องโดยการให้เป็นฉากที่บิลกินไป
ไปสอบสัมภาษณ์
สอบสัมภาษณ์อะถ้าเป็น
อืม
ไปแข่งจำ
เราอะ เราคงไม่คิดถึงว่าเปิดเรื่องมาเนี่ย
ใช่ มันจะเป็นภาพจำ
เพื่ออะไร
เป็นภาพจำใช่เราอาจจะเป็นแบบเล่าเรื่องตอนเด็กเลยอะไรอย่าง
อืม
เออใช่ใช่เนาะ
เงี้ยใช่ไหมแต่เนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเขาเก่งมากเขาแบบว่า
อืม
แบบรู้จัก twist อะไรให้มัน
เหมือน มันเหมือนหนัง
เราเออใช่เรากำลังจะพูดว่าเรื่องเนี้ยมันจะมีสองแบบในการเล่าเรื่องเป็นสองแบบคือเวลาภาพยนตร์มันจะมีเราจำชื่อมันไม่ได้นะแบบในตามทฤษฎีที่
ใช่ การเล่าแบบหนัง เล่าแบบภาพยนตร์ใช่ไหม
อ่าอ่า
เรียนที่รู้มาคือมันจะมีเล่าแบบว่าเล่าแบบเริ่มต้นเร็วกับเริ่มต้นช้า
อ่า อืม
อ่า
แต่เล่าเรื่องนี้เป็นการแบบเหมือนย้อนอดีตเพื่อเริ่มต้นเร็วเก็บจบ detail ให้จบ
อืม
อ่า
แล้วก็คือไปเล่าจมอื่นเลยชายต่อเอออะไร
แล้วก็ต่อเลย
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วว่าดีเราอะเราจะบอกเราขอเสริมเรื่องนี้นิดนึงการ
อืม
reshoot อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเว้ยสำหรับเรานะ
จริง
การถ่ายหนังหนึ่งเรื่องอะ reshoot อะคือเสียตังค์นะ
อ่ามันคือค่าใช้จ่าย
อืม
คือค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นมา
เพิ่ม
เพราะว่าอะไรคือทีมไฟอ่ะหนึ่งฉากอ่ะมันจัดแสงหลายแบบมาก
อืม
คือซีนหนึ่งอ่ะมันจัดแสงหนึ่งอย่างแค่ ขอบหน้า close up หรือแบบ
ก็จัดอีกแบบหนึ่งมุมกว้างก็จัดอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
หรือเป็นแบบ มุมกว้างอีกแบบ คือแสงก็ต้อง detail อีกแบบ แล้วคือการจับมุมภาพอ่ะคือหลาย
ต้องให้คอนอีก
ๆ อย่างอ่ะคือทำเยอะยิ่ง reshoot ปุ๊บแบบยิ่ง reshoot ที่เปลี่ยนฉากอีกอ่ะคือค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มไปอีกแล้วคือ
ค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เรายอมใจบอสที่ว่าเขายอม reshoot เพื่อว่าให้งานมันแน่นจริง
ให้ได้งานดี
ๆ อ่ะ
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดสมมติเอาจริง ๆ เป็นหนังปกติธรรมดาหรือแบบไม่ได้รู้สึกว่า
ปล่อยผ่าน
เราจะต้องเก็บ detail มันมาก มันอาจจะปล่อยผ่านไปแล้วอะแต่ความเป็นบอสความเป็นแบบ
อืม
ละเอียดอ่ะ
ความเป็นแบบความเป็นเขาอะคือในหลาย ๆ เรื่องที่เคยผ่านมาก็รู้อยู่อะไรเงี้ย
ใช่
ที่เห็นมาผลงานของเขาคือแบบค่อนข้างแบบดีในระดับหนึ่งอะไร
การันตีเนาะ
ใช
เงี้ย
่
แล้วแม้กระทั่งเนี่ยที่เตยถามว่าเขากวาดพื้นทำไม อันนี้คือ detail นะ
เออเออเออตอนแรกเราแบบเอ๊ะเขากวาดพื้นทรายกันด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออมัน
ใช่
แล้ว
แล้ว
เป็น detail อ่ะ
พอภาพมันสวยมากเลยอ่ะ
สิ่งที่หนังอ่ะ เราจะพูดถึงหลาย ๆ คนที่ชอบดูคือสีภาพผู้กำกับนักแสดงที่หลัก
เออ
ๆ นะ แต่หลาย ๆ คนอาจจะลืมคือทีม prop
ใช่
อืม
อ่า
ทีม prop เนาะ
และ ทีม prop costume stylist
ต้องเหมือนทุก
ต้อง
มัน
ต้องเหมือน
ยกย่องเหมือนกัน
ต้องแบบต้องยกย่องเหมือนกัน
เดิม
อืม
แล้วเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เราจะไม่ค่อยพูดหรอก เอามาพูดเพราะรู้สึกว่าเป็น negative สำหรับการทำงานแต่ว่าในใจเราจะเห็นไว้ว่า
อืม
อันนี้มันมีไหมมันมีทำไมมีอะไรยังไงแต่เรื่องเนี้ยคือไม่ติดไม่รู้สึกยังไม่ติดอะไรเลย
อืม อืมอืม
อืม
detail ของความ continue เสื้อผ้าถุงเท้า
อืม
ต่างๆ คือเก็บเรียบร้อยแม้กระทั่งอะไร
อ่า
makeup
อืมอย่างที่ไว้เคยบอก
ก็ยังพูดแบบพูดนี่คือพูดมาสามรอบแล้วเนี่ยยังรู้สึกว่าชอบอยู่เลยแบบว่าเขา
อืม อืม
อ่า
ให้ความธรรมชาติสูง
ให้คอนเนาะให้
อืม
คือคอนไม่พอความธรรมชาติด้วยเด็กหนึ่งคนที่
คอนแบบ เด็กมัธยมใช
ไม่จำเป็นต้องหน้าใส
่
อืม
แบบหน้าใสเป็นแบบอู้ผิว dewy เลยไม่
อืมดิวี
อ่า
จำเป็นแต่คือเขาให้ความถึงผิวไม่แดดที่แบบมีความไม่ได้ขาวมาก
อ่าเพราะอยู่
อ่า
แต่ใช่
ภูเก็ต
อ่า
เป็นเด็ก
แล้วบิวกินดูมีความเป็นเด็กแมนๆผู้ชายมากๆเพราะว่าใน character เขาเป็นเด็กผู้ชาย
ใช่ใช่
อืม
ที่ไม่ได้มีความแบบ ออนแอนอะไรคือผิวเขาดูไหมผิวเขาดูแบบเออเรารู้สึกว่าเขาทำการบ้านได้ดี
อืม อืม อืม
อืมและอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือน้องโนเบลกับน้องภูผา
ใช่ จริง
เก่งเก่งมาก
เราเห็น
เนาะ
แบบ
ถึงความตั้งใจของน้องเขาอะแล้วน้องเขาเป็นเด็กแต่ว่าแบบทักษะการแสดงแล้วก็ความรับผิดชอบแล้วก็ความอดทนที่เขามีในการที่จะมารับบทอันเนี้ยเรารู้สึกว่าน้องเขาเก่งมากน้องเขาตั้งใจที่จะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของตัวโอเอ๋วกระเตได้ดีมากแล้วมันเชื่อม
โอ้โห จริง อืม ใช่ อืม อืม
อืม
โยงกันถึงไปกับ่บีบีพิวกินอะคือเหมือนกับว่าเขาคือคนคนเดียวกันในร่างเด็กกับร่าง
ใช คนเดียวกัน
อืม
มันต้อง sync
โตอะ
ใช่
กันด้วยนะระหว่างน้องกับ
ใช่
จริงๆนะเพราะ
พี่อ่ะ
ว่าอะไรแต่แบบเหมือนแบบความแบบการที่จะเล่นให้ตัวเป็นเหมือนกันอะเนาะมันยากจริงๆอะ
ใช่มันยากมัน sync กันยากนะเพราะว่า
ใช่ก็
คนแบบเด็กแล้วก็แบบโตอ่ะมันเป็นคนละคนกันอ่ะเป็นนักแสดงคนละคนแล้วคือเขาต้องแบบ
ใช่ต้องต้องแบบเออต้องมีวิธีที่จะทำให้แบบ
sync กันเหมือนน่าจะเป็นเหมือนกับที่เราดูใน
เออ
documentary EP 1อ่ะ
EP หนึ่ง
เขาต้องไป
ที่แบบมันต้อง
ใช่
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
มีการแบบเออมาอยู่ด้วยกันมาลองดูซิมาลองเล่นเป็นพี่ซิอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องเหมือนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจริงๆ
แล้วดูเขาสนิทกันมากเลยเนาะ
ใช่
ใช่
แล้วฉากตอนเด็กที่เป็น conflict ของเรื่องเลยอะเตยว่าแบบมันดีมากแล้วน้องเล่นกันแบบ
ในเรื่องแสดงการแสดงอารมณ์ใช่ไหมอืม
จัดเต็มมากแล้วคือแบบดูหลังกล้องคือรู้เลยว่าน้องใช้พลังไปเยอะมากๆกับฉากนั้นอะ
ใช่ <laughs> ยังเหมือนน้องยมแล้วแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใช่คือภูผาแบบเงียบไปเลยอะเหมือนแบบ
จากเด็กพูดมากที่แบบตอนต้นคลิปก็คือแบบ
ใช่
ไม่พูดไม่พูดแล้วอะไรประมาณเนี้ยแบบเออเหนื่อยละ
อู้ จริงเพราะว่าน้องแบบน้องในเรื่องจริงๆน้องแบบสายตาน้องดีหมด
ใช่ดีมากดี
แล้วทำการบ้านออกมาได้ดีถือว่าแบบก็
ประสบความสำเร็จเนาะ
เออ
เราอดทนอดรนทนไม่ไหวแล้วอยากดู
เออเรารอดู
EP 3เหมือนกันเนาะ
EP 3แต่ว่าเราอย่างที่บอกว่าตอน EP 2เนี่ย
ใช่
เราอาจจะไม่ได้ทำ reaction เพราะว่าในเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์ต่างๆ แต่ว่าเรามีให้มาแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราจะแบบมาวิเคราะห์กันเลยว่าแต่
อะไรเป็นยังไง
ตัวละคร เป็นยังไง
แหละทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้เนาะโอเค ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
กด subscribe กระดิ่งกิ้งๆ ให้เราด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะคะ อีก 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watchwhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง
ตรงนี้เลยนะครับ
4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อืม